ได้เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
สนับสนุนโดยอับดุลโรตีกรอบนอกนุ่มในอร่อยเหาะ
มุมนี้น่าจะถ่ายได้นะ มันไกลจังเลยวะ
บอกให้เข้าไปใกล้ๆอีกถ่ายขนาดนี้แล้ว
เออใจเย็นเดี๋ยวเข้าไป
ยังไม่เชื่ออีก
โอ้โห พอดีเป๊ะเลย สุดยอดเลยตอนเนี้ย ภาพกำลังได้เลย
ได้หาอะไรกูเห็นแต่ได้แต่ภาพข้างหลังหามุมใหม่ดีไหม
เออใจเย็นนะให้กูถ่ายให้เสร็จก่อน
จะได้ภาพออกมาสวยๆยังไม่เชื่ออีกแล้วจะพากูมาด้วยทำไม
เออนะที่พามาจะได้เปิดหูเปิดตาด้วยเป็นไง กูได้แล้วมันหันมาแล้ว กูบอกแล้วไงมุมนี้
อ๋อกูผิดเองวันหลังกูจะได้ไม่กวนมึงแล้ว
เออขอโทษขอโทษอย่างงอนอย่างงอนอย่างงอน
แล้วอย่าพากูมาด้วยละไม่อยากเสือกเรื่องของมึง
ขอโทษ
ภาพสวยตาหาละดูมันสองคนดิมัวแต่คุยโทรศัพท์จะเอาอะไรไปใช้ได้ละจะอ้วก
มึงนี่มันพูดเยอะนะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวจะอ้วกเหรอ เร็วๆเร็วๆวิ่งมาเร็วๆ
ช้าๆสิกูแก่แล้วใจเย็นมึงจะรีบอะไรนักหนา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วช่วยบังให้ด้วย บังดีๆสิ
กูก็บังอยู่นี่แหละจะให้กูบังให้หมดเลยไหมล่ะอย่าเรื่องมาก
เออดีแล้วดีแล้วแล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เลิศค่ะ
เออเนี่ยโอ้โห มุมได้เลยอ่ะ อือหือ น้องสาวกอดพี่สะใภ้ อือหือทำหน้าตาน่ารักเลยนะ
กูก็เห็นว่าเขาน่ารักอยู่แล้ว
มึงนี่มันเถียงกูทุกคำเลยนะ
มึงพูดซะหน้าถีบเลย
โอ้โหกินของคาวเสร็จมากินของหวานต่ออือหือโยกเข้าไปด้วย
เขาจะโยกแล้วมาเกี่ยวอะไรกับมึงด้วย
กูแค่เปรียบเทียบเฉยๆ
พูดซะหน้าถีบเลยมึง
ตกลงนี่มึงมาช่วยหรือจะมากัดเนี่ยมึงเป็นพี่เบิร์ดเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรพี่เบิร์ดของมึง
มึงอย่ารู้เลย รออยู่ตรงนี้แหละ
เหนื่อยจนท้อต้องรออีกนานเท่าไหร่
เป็นกะลาต่อไป
วันหลังไม่มาแล้ว
วันนี้เราจะมาดูอั้มออกกำลังกาย
ขอดูด้วยคนนะ
ดูอย่างเดียวอย่าเสือกล่ะ
กูจะพยายามไม่เสือก
โอ้โห หุ่นดีแบบสุดๆถึงว่า
แล้วเสือกอะไรกับเขาล่ะ
กูว่าแล้วพูดยังไม่ขาดคำเลยมึงนี่มันสุดๆเลยนะ
ขอมีส่วนร่วมหน่อยเดียวเอง
เออแล้วแต่เลยเอาที่มึงสบายใจ โอ้โหเหนื่อยแทนเลยถ้าก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำใส่สะโพกก้ม
ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ
มต่ำ
ให้กูก้มให้ดูไหม อยากทำบ้าง
มึงไม่ใช่ดารานะ ก้มไปอ่ะเดี๋ยวจะอ้วก
ทำเป็นจะอวกเห็นแล้วจะตกใจ
ไม่อยากเห็นเข้าใจไหมจะดูอั้มโอ้โห
คืนนี้อย่ามาสะกิดละจะถีบให้
เออขอโทษขอโทษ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 อย่างอนล่ะ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ ท่านี้เราทำเป็นนะโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้าย
โยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา
จะดูไหมคืนนี้
แบบนี้เลยนะขอหุ่นแบบนี้ด้วยนะ จะดู
ทำไมหุ่นแบบอื่นไม่ได้หรือไง ขอตบทีสิ
<laughs>